สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DEANS TALK by KKBS Dean ค่ะ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับข่าวสารและกิจกรรมต่างๆของ เค เค บี เอส นะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกเดือนค่ะสำหรับวันนี้ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดรเพ็ญศรีเจริญวานิชคณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ ค่ะ เช่นเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะมีข่าวสารดีๆค่ะ ซึ่งเป็นข่าวสารที่เกิดขึ้นในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ มาเล่าสู่ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ค่ะ ก็เดือนกันยายนของทุกปีค่ะ ก็เป็นเดือนที่พวกเราค่อนข้างจะทำงานหนักกันนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนที่สิ้นปีงบประมาณแผ่นดินค่ะ การใช้งบประมาณตลอดช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ ก็จะสิ้นสุดลงในเดือนกันยายนของทุกปีนะคะ ปีนี้ก็เช่นเดิมค่ะ ก็เดือนกันยายนก็เป็นเดือนที่ทีมงานบุคลากรของพวกเราก็ทำงานค่อนข้างหนักนะคะ เพราะว่าจะต้องมีการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะ เรื่องของการเงินเรื่องของระเบียบต่างๆนะคะ ที่ดำเนินการมานะคะ ก็จะสิ้นสุดในเดือนกันยายนค่ะ ก็ขอถือโอกาสนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ โดยเฉพาะท่านคณาจารย์ทั้งหลายค่ะ ในคณะเรานะคะ บุคลากรสายสนับสนุนค่ะ นักศึกษานะคะ แล้วก็รวมไปถึงเครือข่ายความร่วมมือต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชมรมศิษย์เก่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายของสถาบันภาครัฐและก็เอกชนนะคะ ที่ได้ร่วมกันทำงานกับ เค เค บี เอส ด้วยดีตลอดมา แล้วก็ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะคะ เพื่อที่จะทำให้การทำงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นสำเร็จด้วยดีค่ะ ก็ขอถือโอกาสนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ค่ะสำหรับข่าวลำดับต่อมาเลยนะคะ ก็เป็นข่าวที่น่าภาคภูมิใจและก็น่ายินดีค่ะสำหรับพวกเราชาว เค เค บี เอส นะคะ เค เค บี เอส รับรางวัลหน่วยงานภายในที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมจิตอาสา จากกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจในการเป็นจิตอาสาค่ะ จัดโดยคณะแพทยศาสตร์ร่วมกับโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ ก็เป็นรางวัลที่มอบให้กับบุคลากร รวมไปถึงหน่วยงานองค์กรนะคะที่ทำหน้าที่เป็นจิตอาสาสนับสนุนการสร้างแรงบันดาลใจในเรื่องของจิตอาสานะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะสำหรับคณะเราเพราะว่าเรามีค่านิยมในเรื่องของการรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ การได้รางวัลนี้มาก็ทำให้พวกเราภูมิใจแล้วก็ภาคภูมิใจค่ะ เราก็ไปรับรางวัลเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ กับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่ะ ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ทรงศักดิ์เกียรติชูสกุลค่ะ ค่ะ ก็เป็นโล่เกียรติยศนะคะ ที่เชิดชูเกียรติพวกเราด้วย ก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำหน้าที่จิตอาสาเป็นอย่างดี ตลอดปีงบประมาณที่ผ่านมาทำให้คณะได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ ก็เป็นรางวัลที่พวกเราภาคภูมิใจ และพวกเราก็จะทำหน้าที่ในการเป็นจิตอาสาที่ดี แล้วก็รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนสร้างแรงบันดาลใจให้บุคลากร แล้วก็ให้นักศึกษาของพวกเรานะคะ มีจิตใจในการที่จะให้บริการและก็ทำจิตอาสาต่อสังคมต่อไปค่ะ ค่ะ ข่าวลำดับต่อมาเลยนะคะ ก็เป็นข่าวที่พวกเราก็ต้องขอบคุณสโมสรนักศึกษานะคะ ร่วมกับนักศึกษาของคณะเรานะคะ เพราะว่าเป็นการสืบสานประเพณีที่ดีงามค่ะ นั่นคือพิธีไหว้ครูบายศรีสู่ขวัญนะคะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สโมสรนักศึกษานะคะ แล้วก็รวมทั้งนักศึกษาชั้นปีต่างๆนะคะ ทุกระดับเลยค่ะ ทั้งระดับปริญญาตรี แล้วก็ระดับบัณฑิตศึกษานะคะ ก็ร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆขึ้นมานะคะ เพื่อทำพิธีไหว้ครูนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็มีพิธีในการบายศรีสู่ขวัญนะคะ เพื่อต้อนรับนักศึกษาใหม่ด้วยนะคะ ก็เป็นประเพณีอันดีงามที่พวกเราจัดต่อเนื่องทุกปีค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้ก็จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็นการจัดในลักษณะ New Normal นะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ที่สืบสานประเพณีดีๆ แล้วก็ทำให้คณาจารย์ทุกท่านนะคะ ก็มีกำลังใจในการทำงาน เพราะว่าลูกศิษย์ก็ยังระลึกถึงนะคะ ก็ยังมีพิธีไหว้ครู แล้วก็ลูกศิษย์ก็นำกำลังใจ แล้วก็นำสิ่งดีๆมามอบให้ค่ะ ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ยังมีข่าวดีนะคะที่ต่อเนื่องนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของการสร้างความร่วมมือค่ะนะคะ เค เค บี เอส ผนึก สาม หน่วยงานขับเคลื่อนหลักสูตรใหม่ การประกอบการดิจิทัลค่ะ ค่ะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ก็สนับสนุนนะคะ คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี ร่วมกับอีก ห้า คณะในมหาวิทยาลัยนะคะ ที่จะทำหลักสูตรการประกอบการดิจิทัลค่ะ ซึ่งจะเปิดรับนักศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ระหว่างนี้ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมการที่จะเปิดหลักสูตรค่ะ แล้วก็สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นก็คือการจัดทำหลักสูตรในครั้งนี้ เรามีหน่วยงานที่เห็นความสำคัญ และก็เข้ามาร่วมมือกับพวกเราค่ะ ก็ จะมาช่วยในเรื่องของกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะคะ ส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของการฝึกงานนะคะ ในเรื่องของการส่งวิทยากร ส่งอาจารย์พิเศษที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านดิจิทัลเข้ามาร่วมในหลักสูตรด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยได้มีการจัดกิจกรรมความร่วมมือทางวิชาการนะคะ ที่คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็เป็นการลงนามความร่วมมือระหว่างคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ กับสองสมาคมที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการประกอบการเกี่ยวข้องกับทางด้านพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็เกี่ยวข้องกับทางด้านดิจิทัลนะคะ ค่ะ ก็คือสมาคมผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทยค่ะ กับสมาคมการค้าดิจิทัลไทยนะคะ นอกเหนือจากสองสมาคมนี้แล้วค่ะ ก็ยังมีอีกหนึ่งบริษัทนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่เก่งมากนะคะ ทางด้าน เอ ไอ ทางด้าน robot ด้วยนะคะ ก็คือบริษัท Interlegis จำกัดค่ะ ค่ะ ทั้งสามหน่วยงานนี้ก็ได้มาลงนามความร่วมมือกับพวกเรานะคะ ผู้ที่มาลงนามก็เป็นนายกสมาคมนะคะ และก็เป็นรองกรรมการผู้จัดการด้วยค่ะ คุณณัฐพรวุ่นกลิ่นหอมนะคะ นายกสมาคมการค้าดิจิทัลไทย และก็คุณชนะสุภัสสรค่ะ รองกรรมการผู้จัดการค่ะ ของบริษัท Interlegis จำกัดค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ท่านอธิการบดีของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเรานะคะ ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พันทองวิริยกุลค่ะ ท่านก็ให้เกียรติมาร่วมในพิธีแล้วก็เป็นประธานนะคะ ก็มากล่าวยินดีแล้วก็กล่าวสนับสนุน แล้วก็รวมทั้งให้กำลังใจพวกเราด้วยในการที่จะดำเนินการในการทำหลักสูตรการประกอบการดิจิทัลนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีๆ แล้วก็เป็นกิจกรรมดีๆค่ะ ที่น่าภาคภูมิใจนะคะ ต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะ รวมไปถึงอีก ห้า คณะนะคะ ที่จะร่วมในการทำหลักสูตร ถือว่าเป็นหลักสูตรแรกของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเลยค่ะ ที่จะมีการบูรณาการความรู้จากทั้ง หก คณะ แล้วก็มีการบูรณาการความรู้กับสถานประกอบการนะคะ กับสมาคมกับองค์กรที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญการค่ะ ก็ ติดตามข่าวนะคะ รอดูความคืบหน้าแล้วก็ ประกาศรับสมัครเมื่อไหร่ก็จะได้แจ้งให้ทราบต่อไปค่ะ ก็คงอีกไม่นานค่ะ ค่ะ ก็ไปถึงข่าวอีกข่าวหนึ่งนะคะ ก็ยังอยู่ที่เรื่องของเครือข่ายความร่วมมือนะคะ ก็มีหลายคณะที่พวกเราค่ะได้ทำงานร่วมกันมายาวนานนะคะ มีอีกหนึ่งคณะค่ะที่ทำงานด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาการเกษตรของไทยค่ะ ก็คือคณะเกษตรศาสตร์นะคะของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเรานะคะ ก็ความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะ ระหว่างคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี และก็คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ไม่ได้เป็นเพียงสองคณะนะคะ แต่เราผนึกกำลังกันค่ะ ภายใต้ อี ยู ค่ะ ภายใต้ European Union นะคะ ซึ่ง คณะเราค่ะ เค เค บี เอส นะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยนะคะ จาก Erasmus Plus ค่ะ ซึ่งเป็นโปรแกรมของการสนับสนุนการวิจัยในเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากสหภาพยุโรปนะคะ ภายใต้ European Union หรือหรือ European Commission นะคะ ก็เป็นโครงการที่ทางยุโรปให้การสนับสนุนทางคณะเรา และคณะเราก็เห็นว่าโครงการที่ทางยุโรปสนับสนุนนี้เป็นโครงการที่จะเป็นประโยชน์ต่อทางคณะเกษตรศาสตร์ แล้วก็วงการการเกษตรของภาคอีสานด้วยนะคะ ก็เลยได้ผนึกกำลังกันนะคะ ก็จัดกิจกรรมลงนามความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสองคณะนะคะ ก็เพื่อหนุนสมาร์ทฟาร์ม แล้วก็เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะคะ เรียกว่าเป็นการเกษตรแบบใหม่หรือการเกษตรอัจฉริยะนะคะ Smart Agriculture ค่ะ ค่ะ โครงการนี้ชื่อโครงการภาษาอังกฤษนะคะ Sustainable Development Smart Agriculture Capacity ชื่อย่อก็คือ SunSpace ค่ะ เป็นโครงการที่ได้รับทุนสนับสนุนจาก Erasmus Plus Program ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ มีความต่อเนื่องค่ะ โครงการนี้ สาม ปีนะคะ ก็เพิ่งได้เริ่มโครงการไปประมาณปีเศษๆนะคะ การจัดพิธีลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ก็จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก็มีภาคีเครือข่ายนะคะ ไม่น้อยกว่า แปด ภาคีเครือข่ายค่ะ ที่มาร่วมในโครงการนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะ ท่านก็มาร่วมในพิธีด้วย ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล ท่านก็มาร่วมในพิธีนะคะ ก็มาให้กำลังใจพวกเราเช่นเคยค่ะ ก็ตอนนี้ถ้าท่านใดที่สนใจที่จะไปดู การทำการเกษตรแบบอัจฉริยะนะคะ เพื่อพัฒนาสมาร์ทฟาร์มนะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่หมวดพืชผัก อุทยานเทคโนโลยีการเกษตรของคณะเกษตรศาสตร์นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน รวมทั้งเครือข่ายต่างๆที่สนใจก็สามารถติดต่อที่คณะเราก็ได้นะคะ หรือไปติดต่อที่คณะเกษตรค่ะ เราก็จะมีผู้รู้ผู้ชำนาญการให้ความกระจ่าง แล้วก็รวมทั้งจะมีการสาธิตเทคโนโลยีใหม่ๆทางด้านการเกษตรนะคะ การใช้เซ็นเซอร์ การใช้อุปกรณ์ต่างๆ ที่จะทำให้เกิดการเกษตรแบบแม่นยำนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่ายินดีที่เป็นความร่วมมือนะคะ ที่จะมีขึ้นใหม่ๆเรื่อยๆ แล้วก็รวมทั้งการก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางด้านการเกษตร ทางด้านการค้าต่างๆเกิดขึ้น พวกเราก็จะนำมาถ่ายทอดแล้วก็มาเล่าสู่ทุกท่านให้ได้รับทราบต่อไปค่ะ ค่ะ มาถึงข่าวของงานบุญบ้างนะคะ ก็ทุกปีค่ะ หลังจากออกพรรษาแล้วนะคะ ก็จะเป็นเทศกาลงานบุญกฐินนะคะ ก็ทุกปีค่ะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นเราก็จะมีการจัดทำกิจกรรมสำคัญนี้นะคะ เพื่อสืบทอดศาสนานะคะ ก็คือจัดทำบุญกฐินของมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ปีนี้ก็ทอดไม่ไกลค่ะนะคะ ทอดในเขตอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นของเรานี่เองนะคะ ก็คือไปทอดถวายที่วัดชัยศรีค่ะ บ้านสาวัตถีค่ะ วัดที่มีภาพเขียนสวยๆนะคะ ท่านใดที่ไม่เคยไปดูว่า เอ๊ะ ที่นี่มีอะไรทำไมคนถึงชอบไปเที่ยวกันนะคะ ที่วัดชัยศรีนะคะ กิจกรรมการทำบุญทอดกฐินของมหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงสาม ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะนะคะ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ก็สามารถที่จะร่วมบุญได้ที่กองบริหารงานคณะค่ะ สำนักงานคณบดีของ เค เค บี เอส นะคะ อาคาร บี เอส ศูนย์หนึ่ง ค่ะ เราต้นกฐินก็รอทุกท่านอยู่นะคะ ก็กำลังรวบรวมปัจจัยเพื่อที่จะนำไปทอดถวายร่วมกับมหาวิทยาลัยค่ะ ก็มหาวิทยาลัยเราเองค่ะ เรามีกิจกรรม สอง วันนะคะ ท่านไปร่วมวันไหนก็ได้ค่ะ วันที่สองก็ช่วงเช้าก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรตอนเช้านะคะ ตอนเย็นก็จะมีพิธี สวดพระพุทธมนต์เย็นนะคะ ก็ทุกท่านก็ไปร่วมในการสวดพระพุทธมนต์เย็นได้นะคะ ส่วนวันที่สามก็นำกองกฐินค่ะ ไปทอดถวายที่วัดชัยศรีค่ะนะคะ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ท่านที่มีจิตกุศลก็สามารถร่วมบุญได้และก็ร่วมถวายปัจจัย หรือร่วมถวายสิ่งของนะคะ เพื่อวัดแล้วก็เพื่อชาวบ้านในแถบนั้นด้วยค่ะ ก็ขอให้ทุกท่าน ได้บุญได้กุศลแล้วก็มีความสุขความสดใสนะคะ ค่ะสำหรับข่าวสารดีๆนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เดือนสิ้นปีงบประมาณนะคะ ก็ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะคะ นอกจากนี้เรายังมีข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อาจจะไม่ได้นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ก็สามารถติดตามได้ค่ะในเพจ หรือว่าในเว็บไซต์ของคณะนะคะ มีเรื่องราวดีๆค่ะ มีเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ค่ะ ที่สามารถที่จะติดตามแล้วก็ให้ข้อคิดเห็นได้นะคะ ค่ะ ทีมงานผลิตรายการของเราค่ะ ก็รอคำแนะนำดีๆนะคะ เผื่อว่าท่านอยากจะให้เราปรับปรุงพัฒนา โครงการหรือว่าปรับปรุงพัฒนาในส่วนของรายการอย่างไรก็แจ้งเข้ามาได้นะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามค่ะ ข่าวสารของ เค เค บี เอส นะคะ ที่ facebook dot com slash k k b s k k u ค่ะ และที่สำคัญค่ะ เรามีช่อง YouTube ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามพวกเราได้ที่ช่อง YouTube เค เค บี เอส Channel ค่ะ มีข่าวสารดีๆ มีเรื่องราวดีๆ มีคลิปที่น่าสนใจนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามชมรายการของเรานะคะ เรายังมีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาพบกันทุกเดือนค่ะ อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ แล้วก็ให้กำลังใจพวกเราต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณ และก็สวัสดีค่ะ